เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 3 ธันวาคม 2566 มีข่าวดีมาอัปเดตสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยกันนะคะ พาณิชย์จ่อชงครม.จ่ายเงินคืนค่าตัดอ้อยสดชาวไร่ ช่วยลดฝุ่น PM 2.5 หลังรัฐบาลชุดที่แล้วยังติดค้างจ่ายเผยจะร่วมกับกระทรวงอุตสาหกรรมทำให้แล้วเสร็จทันทีที่มีการจัดสรรงบประมาณใหม่ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะล่าสุดนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เปิดเผยถึงภารกิจในการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.อย่างเป็นทางการนอกสถานที่ครั้งที่ 1/2566 หรือครม.สัญจรครั้งแรกที่จังหวัดหนองบัวลำพูว่าในการประชุมครม.ในวันที่ 4 ธันวาคมนี้จะมีการนำเสนอให้ครม.พิจารณาในการหาช่องทางการจ่ายคืน ค่าตัดอ้อยสดพิจารณาในการหาช่องทางจ่ายเงินคืนค่าตัดอ้อยสดที่ชาวไร่อ้อยได้ช่วยลดมลพิษ PM 2.5 ซึ่งรัฐบาลชุดที่แล้วติดค้างจ่ายให้กับชาวไร่อ้อยนะคะโดยกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงอุตสาหกรรมจะช่วยดำเนินการให้แล้วเสร็จทันทีที่มีการจัดสรรงบประมาณใหม่เป็นที่เรียบร้อยอย่างไรก็ดีนะคะจากการประชุมร่วมภาครัฐและเอกชนในพื้นที่ 5 จังหวัดหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬและเลยทำให้เกิดประเด็นที่จะนำเสนอครม.ประกอบด้วยการส่งเสริมโลจิสติกพาร์คในนิคมอุตสาหกรรมอุดรธานีให้เป็น One Stop Service หรือ OSS การขอขยายเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษหนองคายให้ครอบคลุมถึงเขตนิคมอุตสาหกรรมอุดรธานีเพื่อให้ผู้ประกอบการในนิคมอุดรธานีได้รับสิทธิประโยชน์เท่ากับผู้ประกอบการในเขตเศรษฐกิจพิเศษหนองคายการจัดตั้งเขตปลอดอากรกิจการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ภายในนิคมอุตสาหกรรมอุดรธานีหรืออีคอมเมิร์ซการประกาศเขตพื้นที่ของนิคมอุตสาหกรรมอุดรธานีให้เป็นเขตศุลกากรนายภูมิธรรมได้แจ้งอีกว่าก่อนหน้านี้ได้มอบหมายให้นางสาวนหทัยทิวไผ่งาม ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและนายชนินทร์รุ่งธนเกียรติรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่สำรวจปัญหาผลกระทบจากอุทกภัยที่ผ่านมาในพื้นที่ตำบลนางงิ้วอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายทำให้เกิดถนนขาดประชาชนเดือดร้อนสัญจรไม่สะดวกรวมถึงสำรวจปัญหาข้อร้องเรียนเรื่องการจัดสรรเอกสารสิทธิที่ดินทำกินให้กับประชาชน พื้นที่ตำบลโนนทันอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูและยังมีการเข้าร่วมประชุมแผนพัฒนากลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน 1 ร่วมกับสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสภาพัฒน์และผู้แทนจากภาคเอกชนเพื่อกำหนดยุทธศาสตร์ในการพัฒนาจังหวัดเตรียมความพร้อมในการนำเสนอโครงการให้ครม.พิจารณานอกจากนี้ยังได้มีการมอบหมายให้นายกฤษดาตันเทิดนิตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และนายวิทยากรมณีเนตรผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์ลงพื้นที่และจัดกิจกรรม ส่งเสริมผู้ประกอบการรายย่อย เพื่อช่วยขยายการค้าผ่านช่องทางออนไลน์ การเจาะตลาดการค้าชายแดนและผ่านแดน โดยผลจากกิจกรรมในครั้งนี้ทำให้เกิดการเจรจาธุรกิจการค้าออนไลน์ของผู้ประกอบการไทย ที่พร้อมเจรจาการค้ากับต่างประเทศจำนวน 53 ราย แจ้งข่าวดีความคืบหน้านะคะ พาณิชย์จ่อชง ครม. จ่ายเงินคืนค่าตัดอ้อยสดลดฝุ่น PM ซึ่งจะมีความคืบหน้าอีกครั้งหลังรัฐบาลชุดที่แล้ว หลังรัฐบาลชุดที่แล้วยังติดค้างจ่ายนะคะ อัปเดตล่าสุด 3 ธันวาคม 2566